สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตตายะสุสามารัฏฐายะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา กัตตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิภุชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติ เทวตาระคันตินาสาอคีวาวิสังวา สัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติ มุขาวันโนวิปสิทติอสัมมุลโหกาลังกโรติ อุตริงอปปติวิชันโตภมโรกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตตายะ สุสามารัฏฐายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหายกาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโต สัพเพปานาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโต สัพเพภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโต สัพเพปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโต สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโต สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโตติ อิเมหิปัจจหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโต สัพเพปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโต สัพเพอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโต สัพเพอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโต สัพเพเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันโต สัพเพมนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายสัตตาเวลา อัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายสัตตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายสัตตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิยายะทิสายปานาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายปานาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายปานาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายปานาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายปานาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปานาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปานาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายปานาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายปานาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายปานาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายภูตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายภูตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายภูตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายภูตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายภูตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายภูตาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายปุคลาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายปุคลาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายปุคลาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายปุคลาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายปุคลาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายปุคลาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาเวลาพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายาตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายาตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายาตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายาตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุเกียตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายาตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุเกียตนังปริหารันตุสัพพาปุรติมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุเกียตนังปริหารันตุสัพพาปชิมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุเกียตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุเกียตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาปุรติมายานุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายานุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายานุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะ อริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายเทวาเวลา เวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายเทวา อเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายมนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายมนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายมนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายมนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะ อนุทิสายามนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายามนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายามนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายามนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายามนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายาวินิปาติกา อเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายานุทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเตมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิมิหิทัสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปิละนังวเชตวาปิละนายาอุปคาตาวเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวเชตวาสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาปริยาทาเนนะวิเหสามวเชตวาอวิเหสามสัพเพสัตตาเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐาการิหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยา ปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจาเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมมิพัมมวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขะภยปัตตาจนิทุก ภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตา วตาจามเหหิสัมผัตังมุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุฆาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสจบรอบที่หนึ่งสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสจบรอบที่สองสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสจบรอบที่สามสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสจบรอบที่สี่สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสจบรอบที่ห้าสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสจบรอบที่หกสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสจบรอบที่เจ็ดสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสจบรอบที่แปดสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสจบรอบที่เก้า ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังพระมุจจสุ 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 มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุ ราหุสุริยันจันทังพระมุจจสุ มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังพระมุจจสุ มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังพระมุจจสุ มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังพระมุจจสุ